เก็บไข่ค่ะ เดี๋ยว
Ça va, ça va.
บอกไม่เห็นแม่นานเลยไม่ค่อยไปหาจ้าจ้าตูนมาบ๊ายบายจ้าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวัน Easter Day ค่ะ ตอนนี้ครอบครัวเรากำลังจะเดินทางไปที่บ้านย่านะคะ ย่ากำลังรออยู่ เราออกสายนิดนึงก็ดูเร่งรีบค่ะ ที่บ้านน้องแมวก็มีแบบจัดปาร์ตี้แบบ meeting ครอบครัวใหญ่เลยค่ะ ตอนแรกแม่จะพาน้องเคฟมามาที่บ้านย่าด้วย แต่น้องเคฟมีประชุมงานค่ะ คือทำงานยังไม่เสร็จ ก็เลยทำงานรออยู่ที่บ้านแม่แอร์นะคะ ตอนแรกคิดว่าจะเสร็จก่อนเที่ยง เสร็จไม่ทันนะคะ เลยอดมาเลยเสียดายมากๆเลยค่ะ คุณยายทวดค่ะ วันนี้คุณยายทวดมาด้วยนะคะ
Ressemble, hein?
ซัมซอมตะกี้ซัมซอมมาชิว
Avec Emma.
เอาไว้คุณยายบอกอัญญาดาเหมือนเอมมามากเลย นั่นไงเยอะๆเลย เก็บไข่ค่ะ เด็กๆก็วิ่งเก็บจนแม่ถ่ายไม่ทันเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก นี่คือตะกร้าของอัญญานะคะ มุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งค่ะ โอเค ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกอมไข่ เอ้าทำไมเหยียบอะลูก
พพพมีฟูมี
มีมดเหยียบเลยเหรอเอาหยิบมาทีละอันค่ะ หยิบมาทีละหนึ่งอัน
มีฟูมี มีเยอะมาก
มีเยอะมาก
ขอบคุณค่ะมาม่า
อืม อืม อร่อย แม่ชอบลูกอมนี้มากเลย แม่ชอบลูกอมนี้มากเลยค่ะทุกคน มันเกือบคล้ายๆลูกอมที่เขาเอาไว้แลก
อืมมันหก
แลกคุถังแลกอะไรแถวบ้านน่ะ ลูกอมไข่จิ้งจกอะค่ะ พี่เอมานี่หายไปแล้วนะคะ หาไม่เจอแล้วค่ะ อยู่ตรงไหนน่าจะอยู่หลังบ้านกัน บรรยากาศวันนี้ดีมากเลย อืม ดูค่ะมดเยอะมาก
มาม่าไม่เป็นไร
อืม ไม่เป็นไรหรอ ปีนี้บอกย่าว่าไม่ต้องซื้อช็อกโกแลตใหญ่ค่ะ เพราะว่าไม่กินกันค่ะ เขาจะชอบกินพวกลูกอมอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ช็อกโกแลตใหญ่นี่เหลือทุกปีเลย เก็บกลับบ้านกันก็คือเหลือทุกปีค่ะ มันไม่มีใครกินอ่ะ
จะทำไม ก็ก็เสียอันนี้ น้อยมากดูดูมากินข้าวค่ะมาเสร็จละ
นั่นไง <laughs> เก็บลูกอมกินค่ะ
อุ้ย
อุ๊ย อะไรคะ
ดู
ดู เป็นไรคะ
มีเยอะมาก
มีเยอะมากเหรอ อืม เยอะมากเลย น่ะ ร่วง <laughs> เอาไปเก็บ เอาไปฝากป้าแคปด้วยนะ อย่าไปบอกจุดซ่อนพีเอ็มมาแล้ว เดี๋ยวแม่ไปทักทายพี่คนโตทางไปไหนเมื่อกี้ไม่เห็น Salut. Ça fait trop bon.
Ça va?
<laughs> Bien.
Mmh. Mmh.
Ma normalement ma copine elle vient avec, mais elle pas fini ton travail.
Ouais, elle est pas venue? Ah mince.
Elle travaille le euh, comment ça s'appelle euh,
Massage ou bien?
Sephora Sephora euh,
Sephora. C'est quoi? C'est Sephora, c'est quoi le maquillage?
Sephora Thailand, c'est le maquillage, le so she work the Thai hour.
Ah, ouais. Ah,
And she before she think uh, finish before midday, but not.
ah,
And she call, she wait in the house, she have meeting calling, you know, for
elle est chez la. Ah, ah.
c'est dommage. Elle dit ah oui, si elle vient, c'est le premier.
Oui. Bah oui, maman elle a dit qu'elle venait peut-être avec, justement, avec toi.
Ouais. Ça c'est trop bon.
<laughs> Ça, j'aime bien moi aussi.
<laughs> Moi aussi j'aime beaucoup. เดี๋ยวแม่ไปทอดปอเปี๊ยะนะคะ C'est chaud, c'est chaud.
Je sais pas. Non, c'est pas encore, c'est encore la lumière.
เดี๋ยวตอนนี้รอเครื่องนะคะ ยังไม่ร้อนค่ะ มาม่าเก็บกินเลย อ้าวมดเยอะมากเลย พอหยิบขึ้นมาเม็ดหนึ่งคือมดขึ้นตามมาเลยอะทำไมอัญญาดาไม่กินโดนัทให้หมดอะลูก
Non, tu demandes ให้พี่มา
โอ้ <laughs> มันก็ร่วงสิลูก ตะกร้ามันรูใหญ่มากเลย ลูกอมมันร่วงไปหมดเลยค่ะ อัญญาไปขอถุงย่าไป ปุติซัก เอาบอกย่าขอปุติซัก ไอ้มาไปขอถุงเล็กย่ามาใส่ลูกอมแบบเนี้ย มาม่าชอบกินมากเลย
Grand-mère, grand-mère.
Merci.
Attends, je te donne les miens. Bon. Non, c'est bon. Là, vers le bas, c'est bon.
ไม่ชอบช็อกโกแลตค่ะ แต่ลูกอมอันนี้อร่อยมาก มันมากินไงเพราะว่ามันหวาน
อืม
มดมันหวาน
เธอทำไมมีน้ำน้อย
น้ำไงน้ำน้ำไหลมาจากเขื่อนไง ไม้เก่าแล้วหญ้าแกขัดอะค่ะ มันสว่างขึ้นเลย ความจริงไม้มันจะเป็นสีดำๆนะคะ อันนี้คือขัดเสร็จแล้วสวยงามเลยค่ะ
Moi, je veux pas le crapaud. T'as vu la salle de bain en bas, non? Ouais. Et ça, merci hier pour les rouleaux de printemps.
นะ ดูพี่ยาเซ
Hop. Qu'est-ce qu'il y a? Oh, alors viens vite avec moi, ma petite chérie.
โดนตำแย โดนตำแยตำมือค่ะ เด็กๆโดนตำแยตำมือนะปอเปี๊ยะนี่ครอบครัว request มาค่ะ เพราะอยากกิน ทุกเทศกาลคือต้องมีค่ะ แล้วแม่เว้นไปสองเทศกาลแม่ก็คิดว่าทุกคนเบื่อแล้ว อยากจะทำอย่างอื่นบ้างอย่างเงี้ย แกบอกว่าอ๋อปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะก็เลยต้องกลับมาทำปอเปี๊ยะเหมือนเดิม ปอเปี๊ยะทุกคนจะชอบเป็นพิเศษนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังเก็บไข่เก็บช็อกโกแลตอยู่นะคะ ย่าก็ไปวางไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ โอ้ยc'est dommage bien
Oui, c'est dommage.
C'est dommage. แม่ก็ยัดไส้แบบเต็มเต็มแน่นเปี้ยเลยค่ะ ไส้แน่นๆเลยค่ะทุกคน
Ah,
นี่บะ
elle est où la sauce?
Maman elle met
C'est tout dedans. Tu veux que je prenne dedans?
พี่ชอบมากเลยนะคะ
Ouais.
Ben, faut attaquer ce machin.
Ouais.
Une fois, on m'a bien dit que tu as connu la voiture qui passe.
Apéro est servi, hein.
J'ai dit Non. Elle dit, mais c'est Jean-Pierre.
Apéro est servi.
C'est mon verre, non?
Non, je vais
On doit mettre, je dois mettre dans les deux là.
Oui. C'est des vapeurs, vapeurs, machin.
Mon verre, il est resté
Ouais,
Je vais chercher ton verre à
Oui.
Ça, c'est des spécialités à elle, ça.
C'est des rouleaux de printemps.
Ah voilà.
Il faut. Si tu veux.
Merci, c'est chaud.
Bonjour.
Oh putain.
Ah, tu dis quand même bonjour des fois.
Seulement des fois.
Comment ce poli mala manga?
Merci, euh,
Le bracelet.
Vous avez tout loupé, hein, elle m'a dit.
C'est quoi là?
J'ai raté les dédicaces, j'ai raté les activités.
Non, mais fallait s'inscrire.
La sauce, tu trempes là-dedans.
Tu t'es pas inscrit.
On est arrivé, il était onze heures.
Non.
C'est très bon ça.
À Beaulieu.
Mhm.
Tu aimes bien?
Mais c'était où? Ils font le Jazz Festival ou bien?
Euh, non, c'était dans un immeuble
Non,
Ça fait R,
un peu à côté, un peu plus loin.
Hein?
Il y a longtemps que je n'ai plus vu.
Ah ouais.
Ouais, c'est longtemps, hein.
Le reste, je ne veux pas chanter. Hein.
Ah, tu veux pas nous faire une chanson là? Ah bah alors zut, alors nous on pensait tous que t'allais
mm-hmm.
nous chanter.
De rien.
Ça va? Mais c'est bien avant.
Ah, ah, il y aura bien des deux.
Ah, c'est toi là si tu veux, Christophe.
Ouais. Tu sais qu'on va faire un truc les quatre, hein, Fabienne?
Oui, il faut qu'on fasse un truc. Ouais.
Salut.
Salut Mathieu.
À l'intérieur, c'est brûlant.
Fini la saison.
Oui.
Ouais.
Salut, hein.
Voilà, fais gaffe, il y a la caméra de ma mère.
Bien, bien, bien. Salut. Bien, bien. Oui.
C'est quoi, c'est le dernier?
On a fait une fois, mais...
Ah, mais la bouteille, là.
Non, mais j'ai plein de paires de skis à la on va pas louer les skis.
Non, mais là, c'était Aline de base. Elle devait...
Où il y a le travail?
Ah, tu as beaucoup de boulot.
Ça va, ça va.
ไม่เห็นแม่นานเลยไม่ค่อยไปหา
Pas mal, hein. Bon.
Alors, ยุ่งยุ่ง
Bon, je vais tâcher d'aller jusqu'aux toilettes.
Tu vas
Non, non.
Non,
Il faut me laisser débrouiller.
Non,
à la maison, à la maison, je me débrouille.
Tu fais pas grave alors.
Bah, tu vois, ici, c'est tout de guingois. Fais gaffe.
Oui, tu vois.
Non,
เป็นอาหารของเราวันนี้นะคะบาร์บีคิวค่ะกระทะร้อน เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆกินก่อน แล้วจากนั้นผู้ใหญ่ค่อยกินกันนะคะ เด็กๆกินเสร็จก็ไปเล่นกัน แล้วจากนั้นผู้ใหญ่ก็นั่งชิวๆกันค่ะ เดี๋ยวแม่ขอตัวช่วยพี่ แล้วก็พ่อมัดจัดอาหารให้เด็กๆก่อนนะคะทุกคน ลูกหลานเยอะก็จะวุ่นๆค่ะ
Tiens, mon chéri, tiens, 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 bois, bois, bois.
โค้กค่ะ
Ah, ouais. Arrive avec le... Mais t'arrives pas, mais non, c'est toi.
Non, bah alors on part maintenant, je prends un truc.
Mais t'arrives pas, assieds-toi, puis mange là.
ของหวานค่ะ ของข้าวเสร็จแล้วก็ของหวานนะคะย่าทำมูสช็อกโกแลตแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องพมาทำเค้กส้มมาค่ะ
Ah oui? Non, il y a des il y a plus de... Ah, il y a... Non, tu veux une cuillère à soupe?
Oui, volontiers.
Voilà, une cuillère à soupe.
Merci.
Mmh.
สวัสดีค่ะ
Il est excellent. Il y avait des cerfs, hein. Tu te rappelles quand on a été se balader? Je n'avais pas été là. J'aurais pas vu.
Elle est en train de dormir dans la chambre à grand-mère. Elle dort dans la chambre
C'est bien, Jean-Pierre, grand-père, le loup.
Et puis ton assiette, toi, tu manges plus le dessert?
Demain, il y a un loup qui est tué par ici.
Tu manges plus le dessert?
Et puis, elle a dit, ouais, grand-père,
Eh, Emma, là, tu m'as redemandé en plus. Tiens, mange avec grand-mère là-bas.
อัญญาตับเปเต้อัญญาอัญญาตดเหรอ
ไม่
ตับเปเต้ไออัญญาลาเปเต้
Non, ballon.
อัญญาไอเลเปเต้อัญญาเลเปเต้
C'est le tigre.
Tu sais que je t'aime. Oui, je le
sais.
C'est elle
Ah.
l'année prochaine, normalement, non?
Quand même, hein.
Salade.
Tu peux ballon.
อัญญาตดอัญญาตด
ไม่ปปปปมานี่ทำแต่ต้องมาทำไมนี่ทำใช่
โอ้อันนี้ทำเหรอ โอ้เหม็นทำไมมีกลิ่นเหม็นด้วยเอเลเปเต้อัญญา
Au bout du nez. Je les yeux.
Hein, Galan?
เอมมา c'était où panier อัญญาดา
Euh, je sais pas.
เอโออ่ะจุบจุบยาก่อนจุบตุ้นมองค่ะ
Regardez dedans, Mathieu, je sais pas.
จุบจุบตุ้นมองค่ะอืมจะกลับแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Eh, venez voir faire un bec à tonton. Les
S'il ramasse les mégots de cigarettes. Allez te dire, regarde comme il est.
ทุกทุกคนค่ะลุง ปู่ย่าลุงอาทุกคนค่ะ
Mmh. Salut Agneta. À bientôt.
เอ็มมาจุบทุกคนยังลูกจุบจุบทุกคนบ๊ายบายทุกคนยังคะ
Elle veut faire un bisou.
ทุกคนค่ะ
Salut Agneta. Mmh, t'es trop belle.
Merci.
Salut petit chat.
Petit chat.
À bientôt.
Petit chat.
Bien.
โอควาอาเดรียน จุบจุบคุณยาทวด จุบจุบค่ะ จุบจุบ
Je sais pas quelle est la casquette ici.
Eh, salut. À bientôt.
จุบยาทวดด้วยลูกจ้าจ้า
Adieu, Emma.
จ้าจ้าตูนมาบ๊ายบายจ้าจ้า
Ciao.
จ้าจ้าไปอัญญาดาไปค่ะบายบายอีสเตอร์ของเราก็จบไปนะคะ จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆก็ได้ขนม ขนมนมเนย ช็อกโกแลต แล้วก็บงบงๆค่ะ เต็มตะกร้าอีกแล้ว You forget something ไหม
Non.
โอเค กลับบ้านกันค่ะ คลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนเช่นเดิมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย